สวย สีก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยแล้วเราก็ปิดฝา พร้อม มาแล้วจ้าชาเขียว
โหมาได้สักทีนะเจ๊รอตั้งนาน
แหมก็จะไปต่อคิวให้ตั้งนานเลยอย่ามาบ่นเลย
อ่ะเท่าไหร่เนี่ย
40ค่าฝากซื้อ20ล่ะลืมแล้วเหรอไง
เค็มชะมัด สั่งซื้อน้ำหวานนะไม่ใช่น้ำเค็ม
เค็มที่ไหน สีออกจะหวาน
ชิ ถ้าไม่เห็นว่าอร่อยนะไม่ฝากหรอก ทุย ถ้ามันจืดแบบนี้เนี่ย เจ๊โอ้โห ลืมใส่น้ำหวานเลยไง หน้าของเรายิ่งหวานอยู่ไม่ทำไมไม่ใส่น้ำหวานให้เลยเนี่ย
หนุ่มน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อ
น้องมิวจ๋า
ค่ะ
น้องมิวดูสิช็อปนะช็อปสั่งพี่ยูซื้อชาเขียวแล้วก็เบี้ยวอ่ะ กินก็กินไม่ได้เนี่ยอิ่มท้องจะตายอยู่แล้วเนี่ย น้องมิว
ค่ะ
ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เท่าไหร่คะ
40จ้า
ก็ได้ค่ะ เห็นว่าเป็นพี่ยูนะเนี่ยก็เลยอุดหนุน
จ้าหูยคนสวยใจดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
ค่ะ ชานมไข่มุก
ฮัลโหล
อ้าว พี่ยูสวัสดีค่ะ
น้องไอ้คนสวยจ้ามีเมนูอะไรใหม่ๆให้พี่ยุทธได้ชิมลิ้มลองบ้างจ้าวันนี้
มีหลายอย่างมากเลย แต่เดือนนี้โปรโมชั่น
โปรอะไรว่ามา
ซื้อ 3 100 บาท
3 แก้ว 100
ใช่แล้ว
3 แก้ว 100โอ้6 แก้วแก้วละ40ได้กำไร240น้องไอจ๊ะ
จ๊ะ
พี่ยุเอา30 แก้วจ้ะ
30 แก้ว
30 แก้ววันนี้เลย
วันนี้
ใช่30 แก้วกำไร 1,400น้องไอซ์จ๊ะ เอา3 แก้วก่อนนะเดี๋ยวที่เหลือทยอยจัดมาเอาชาไทย3ชาเขียว3โกโก้3นมเผือก3เมโล3ชามะนาว3นมคาราเมล3ครบยัง10
อีกหนึ่ง
เอา นมมิ้นท์ละกันนะจ๊ะ
ได้จ้าเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ
ขอ3 แก้วก่อน
ได้เลยเดี๋ยวรีบทำให้เลยจ้ะ
ด่วนๆ 30 แก้ว เทแบ่ง2แก้วก็ได้60แก้วแก้วละ40ได้ 2,400 ลงทุนไปแค่1,000 เดียวได้กำไร 1,400 โอ๊ยใครจะไม่เอาล่ะ น้องไอซ์จ๊ะ
จ้า
โปรโมชั่นนี้ทั้งเดือนเลยใช่ไหมจ๊ะ
ทั้งเดือน
ดีจ้า
ได้เลย
เร็วๆหน่อยพี่หิวน้ำ
ได้แล้วจ้าพี่ยู
จ้า แล้วเราก็แบ่งเหมือนเดิม จ๊ะเอ๋
เฮ้ยโอ้โหอะไรของเจ๊เนี่ย
แหมก็เจ๊ก็คิดถึงช็อปไง
นี่มาก็ดีแล้วจะได้เคลียร์ให้รู้แล้วรู้รอบเลยรอบที่แล้วสั่งน้ำหวานนะไม่ใช่น้ำจืด
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยแต่วันนี้มีชาเย็นนมเย็นหวานหวานหรือจะเอาโกโก้ดีจ้ะ
นี่
ราคาเดิม40 บาทเอางี้
เจ๊เอาเก็บไปเลยไม่เอา
เดี๋ยวฟังก่อนเจ๊ไม่คิดค่าขนส่ง20 บาทหรอกนะคิด40 บาทพอเอาปา
ไม่เอา
อ่ะงั้นเอา ชาเย็น
จะแก้ละ40หรือจะแก้ละ10 บาทผมก็ไม่ซื้อเจ๊อะเอาน้ำจืดๆพวกนี้มาขายผมผมไม่กินหรอกน้ำจืดที่บ้านผมมีเต็มเลยนู่น
โอ๊ยไอ้หน้าจืด
โอ้โห ขึ้นเลยออกจะหน้าหวานหล่อเหลาขนาดนี้ใช่ไหมจ๊ะ
จ๋า เดี๋ยวสิจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ
จะไปทำงานสิคะพี่ยูคนสวย
น้องจ๋าจ๊ะ น้องจ๋าสั่งน้ำไว้ไงจ๊ะลืมหรือเปล่าล่ะพี่ยูเอามาส่งให้แล้วนะ
ค่ะ หนูไม่ได้ลืมเลยค่ะพี่ยูคนสวยหนูแจ้งไปในไลน์แล้วค่ะว่าหนูขอยกเลิกพี่ยูไม่ได้อ่านไลน์หนูเหรอคะหนูไลน์บอกว่าขอยกเลิกออเดอร์ค่ะ
โอ๊ยจะยกเลิกออเดอร์ได้ยังไงสั่งมาที่20 แก้วแล้วจะไปขายใครล่ะนี่มา3 แก้ว17 แก้วยังขายยากเลยอะทำไมไม่ยกเลิกออเดอร์แบบนี้ล่ะใช้ไม่ได้อะคนก็ทำมาหากิน อะไร
พี่ยูคนสวยใจร่มๆก่อนนะคะคือว่าเพื่อนในออฟฟิศจ๋า complain มาว่าน้ำมันจืดมันกินไม่ได้
น้ำมันจืดมันก็ไม่เกี่ยวกับพี่ยูมันเกี่ยวกับที่ร้านหรือเปล่า
ก็พี่ยูก็ต้องรับผิดชอบก็ถูกหรอค่ะพี่ยูเป็นคนเอามาส่งจ๋าน้ำมันไม่ได้รสชาติมันไม่อร่อยพี่ยูก็ต้องเอาคืนกลับไปถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
วันหลังจะไม่ขายแล้ว ลูกค้างี่เง่าแบบเนี้ย แห้วกิน โอ้ย
อ้าวพี่ยุ
น้องไอ27 แก้วพี่ยูยกเลิกนะ
เอ้า ได้ไงอะพี่ยุเนี่ยหนูทำเตรียมรอไว้แล้วนะเห็นไหมแยกถุงกับน้ำแข็งไว้แล้วเรียบร้อยยกเลิกแบบเนี้ยร้านหนูเสียหายนะ ไม่ได้อะยังไงก็ต้องเอาไปจ้ะนี่เรียบร้อยมาแล้วใส่ถุงไปไหมจ๊ะ
ใส่ถุงมาก็ได้
โอเคจ้า
โอนนะ
ได้เลยสแกนตรงนี้เลยค่ะ
รอที่รถก่อน
ได้จ้ะ
ขายถุงเท่าไหร่ดีเนี่ย2 บาทก็แล้วกัน โอเค เรียบร้อยพร้อมขาย ชาไข่มุก2 บาทอ้าวน้องชอบจ๋า พี่ยูมาเสนอใหม่จ้ะ2 บาทกินได้ทุกรส10 บาทกินได้5 รสชาติเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาอะไรกันเนี่ยตอนเช้าที่เจอยังเป็นแก้วใหญ่โตทำไมตอนเย็นแล้วเป็นถุงจิ๋วอย่างเงี้ย
เป็นถุงจิ๋วมีชาไข่มุกด้วยนะมีไข่มุกอร่อยเด็ดมากๆเลย
โอ้โห
ขอบอกถ้าไม่ซื้อแล้วจะเสียใจ
นี่เจนี่หัวไวมากเลยเนี่ยเช้าอย่างเย็นอย่างอ่ะ
หัวไวแล้วก็หัวดีด้วย
เห็นแต่ความ create เนี่ยเอามา2 ถุงจ้ะ
เอารสอะไรจ๊ะรสเล็กไม่มีนะจ๊ะ
นี่เลยนี่เลย
อาจารย์โอเค
อุ้ยแต่อยากกินถุงนี้อ่ะไม่เอาถุงนี้ก็ได้
เอาแค่2 ถุงเหรอ
พอแล้วขอชิมก่อนถ้าจืดอีกโดนแน่เจ๊
ชาไข่มุก2 บาทจ้า ถุงละ2 บาทจ้า
แต่ create ดีนะเนี่ย
ชาไข่มุก2 บาทจ้าถุงละ2 บาทจ้า
อุ๊ย ป้าเดี๋ยวก่อนอุ๊ยถุงละ2 บาทเองเหรอ
พี่
อ๋อพี่ก็ได้จ้า
ชาไข่มุก2 บาทจ้ะ
อุ๊ย
เผือก ชาเย็นนมเย็นโกโก้ชาเขียวเอากี่ถุงดีจ๊ะ
เอา5 ถุงแล้วกันจ้ะ
10 บาทจ้ะ
10 บาทนะจ้ะนี่จ้าเอาค่ารถไปเลยนะ
เลือกเลย
อุ๊ยน่ากินมากเลยอะพี่อุ๊ย
ชา
แล้วไม่มีหลอดให้เหรอจ๊ะ
ไม่มีจ้ะ
เอ้า
กินได้เลย ชาไข่มุก2 บาทจ้าชาไข่มุก2 บาทจ้า
ก็ได้
นุชเงินเดือนสิ้นเดือนต้องมาเปลี่ยนใช้เลยเนี่ย
ชาไข่มุก2 บาทน้องจ๋า
ค่ะพยู
ชาไข่มุก2 บาทเองอ่ะช่วยซื้อหน่อยสิ
ชาไข่มุกถุงละ2
จ้ะ
บาท
ใช่
อุ้ย พอดีเลย <laughs> สิ้นเดือนเงินก็ไม่มีมีแต่เหรียญ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ถุง
มีกี่ถุง 12 12 24 บาทได้เลยค่ะพี่ยุคนสวย
24 บาท นับช้าจัง
2 22 บาทครบค่ะ
4 อีก2 บาท
เอา
แหม2 บาทเลยยังจะโกงเลยนะ
อ๋อ
ยกให้เลย
เอาไม้ไปด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวเจ๊เอามาเอาไม้
อ๋อได้เลยค่ะพี่ยุคนสวย หนูเอาไปขายเพื่อนต่อ
เชิญเลย
ชานมไข่มุกจ้าเพื่อนๆจ๋า
โอ้ย ต้องอร่อยแน่เลยแม่ create จริงๆ โห อร่อยเวอร์
เขียว ม่วง ส้ม ดำ สิ้นเดือนมีเศษเงินก็ยังกินชานมไข่มุกได้ อร่อยชื่นใจ เจ้มจนมากเลย แบบนี้สิ แจชอบ
โอ้โห อร่อยอ่ะ ชื่นใจ
พี่ยู
ว่าไงจ๊ะ
ชาไข่มุกถุงหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้ะแหม ที่ให้ช่วยซื้อเป็นแก้วละเล่นตัวหมดแล้วจ้ะเสียใจด้วยนะจ๊ะ
พรุ่งนี้ล่ะคะ
พรุ่งนี้ก็ว่ากัน ไปแล้ว
ที่อย่างเงี้ยขายดีแล้วทำเป็นเล่นตัว
โอ้ย น้องไอ
อะไรพี่ยู
จะบอกว่า จะยกไอเดียขายชาไข่มุก2 บาทอะให้ร้านน้องไอไปขายเอาก็แล้วกันนะ
ชาไข่มุก2 บาท เอ้าแล้วทำไมพี่ยูไม่ขายเองล่ะ
โอ้ยหัวงอกแก่ปานนี้แล้วไปเดินเล่ขายมันเหนื่อย
พี่ยู ถ้ามันขายดีอะพี่ยูก็ขายเองเลย
มันขายดีแต่มันเหนื่อยไม่เอาแล้วพอน้องไอเอาไปขายก็แล้วกันร้านก็อยู่ตรงนี้เอง
งั้นเอาอย่างนี้ไหมพี่ยุ พี่ยุก็มาขายกับหนูเลยดีไหมจะได้ช่วยกันทำ
เอางั้นเหรอ
ไอเดียเลิศขนาดเนี้ยลูกค้าติดแน่นอน จัดไป
แล้ว
มามามา
ไป
ชานมไข่มุก2 บาทจ้า
พี่ยูเอา3 ถุงจ้ะ
อ่ะ3 ถุงมาจ่ายตังค์มา
6 บาทนะ
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
หยิบไปเลย
เอาด้วย
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ด้วยเดี๋ยว5 ถุงอ่ะเดี๋ยว5 ถุงต้องใส่ถุง
พี่ยู
5 ถุงเหรอ
5 ถุงค่ะ
เอารถอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฉันเอาไปเลยนะฮะ
ให้ผมด้วยเจ๊
เดี๋ยวจ้ะ
ซื้อด้วย เร็วๆช้าจริงเลย
เจ๊5 ถุง
หมดแล้วจ้ะ
เจ๊
หมดแล้วทำไม่ทันจ้ะ พรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะพ่อหนุ่ม
นี่ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่ได้กินนะ
พี่ยุขายดิบขายดีเวอร์ดูสิ
น้องไอ ตอนนี้นะ เราอะคิดสูตรชาไข่มุกเด็ดที่สุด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 เลย
โอ้
ตอนนี้พี่ยูว่าเราอะถึงเวลาเราที่เราจะต้องไปจดสิทธิบัตรนะ
นั่นน่ะสิพี่ยุขายดิบขายดีขนาดเนี้ย
ใช่
พี่ยุ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณยุกับคุณไอซ์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันเป็นเจ้าของ ร้านชานมไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ร้านโทโมเอะอะค่ะ
ฮะร้านอะไรนะคะ
โทโมเอะค่ะ
ตุ้แม่
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งเชิญนั่งค่ะ เขาไม่ทำอะไรเนี่ยไอซ์ว่าสวัสดีค่ะแต่ว่าคุณอะไรนะคะ
ฉันไก่เจ้าของร้านโทโมเอะ
คุณไก่
ฉันจะไม่พูดอะไรเยอะนะ
ค่ะ
ฉันแค่จะมาบอกพวกคุณว่า ฉันต้องการจะซื้อสูตรชานมไข่มุกของคุณทั้งสองคน
ซื้อสูตร
ฉันไม่ขาย
ฉันสู้ราคานะ คุณจะเรียกเท่าไหร่ เรียกมาเลย ฉันสู้ได้สบายมาก
กำไรฉันก็ดีอยู่แล้วทำไมฉันจะต้องขายให้คุณด้วย
นี่อย่ามาทำหยิ่งนักเลย ฉันอุตส่าห์จะเอาเงินก้อนมาวางให้ ก็ขายฉันซะ น้ำหน้าอย่างเธออะจะทำอะไรกันได้
นี่อย่าเอาเงินมาฟาดหัวนะฉันสองคนไม่ได้เห็นแก่เงินหรอกนะ
ใช่
ฉันน่ะเข้าใจว่าถ้าคุณเอาไปแล้วลูกค้าฉันจะอยู่ยังไงเกิดว่าคุณย้ายสาขาหรือว่าไม่ทำร้านนี้เป็นร้าน original ให้ฉันน่ะแล้วฉันจะอยู่ยังไงลูกค้าฉันน่ะไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ขายหรอก
ใช่ค่ะยังไงก็ไม่ขาย
อย่ามาทำหยิ่งหน่อยเลย แล้วฉันจะมาฟังคำตอบทีหลัง
เชิญค่ะ
เราอุตส่าห์เสียเลือดเสียเนื้อเสียแรงกว่าจะปั้นร้านนี้มาพี่ยุ
ไอ้ยังไงเราก็ไม่ขายนะ
จริง
ไร่ชาเราก็ปลูกไว้แล้ว
งั้นเราไปจดสิทธิบัตรเลยไหม
แน่นอน
โอ้ยวันนี้ขายดีมากเลยนะพี่ยุ
เหนื่อยมาอีกแล้วไอ้ มาทำไมเนี่ย
นั่นนะสิ
ดูสิ วันนี้ ฉันจะมาขอเจรจากับคุณทั้งสองคนดีๆนะคะ
เจรจา
คือฉันตั้งใจจะมาขอซื้อสูตรคุณจริงๆ ฉันทุ่มไม่อั้น ฉันขอซื้อในราคา 20 ล้านบาท
ฮะ20 ล้าน
ใช่ คุณฟังไม่ผิดหรอก
ทำไมให้เยอะจังอะไอ้
นั่นน่ะสิ ทำไมคุณให้ราคาสูงขนาดนี้อะคะ
คืออย่างนี้ ที่ฉันต้องการซื้อสูตรคุณทั้งสองคนเนี่ย เพราะไม่ใช่ว่าฉันอยากจะเอาไปขาย แต่เพราะว่าฉันจะซื้อสูตรเก็บไว้ ฉันไม่ต้องการให้ชาของร้านคุณน่ะมาเป็นคู่แข่งกับฉัน
เอาไงดีไอ้
ทำไงดีอะแต่ก็มีคนมาลงทุนร้านเรานะ
เดี๋ยวก่อนฉันถามเงื่อนไขก่อนก็แล้วกันว่าถ้าขายสูตรไปแล้วก็ขายสิทธิบัตรไปอ่ะ แล้วไร่ชาบนดอยตองติงของฉันล่ะจะทำยังไง
ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับไร่ชาของคุณ เพราะว่าฉันต้องการค้าขายเฉพาะในประเทศเท่านั้น ฉันไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาของคุณเด็ดขาด
ขายแล้วกัน
ตกลงขายนะคะ
อ่ะตกลง
ตกลงค่ะ
ฉันกับน้องไอซ์ตกลง
งั้นดีลค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะให้เลขาของฉันมาจัดการเรื่องเงินทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ่ายสดค่ะ
น้องไอซ์พรุ่งนี้เราต้องเอากระเป๋าเจมส์บอนด์มาใส่เงินสดแล้วล่ะ
พรุ่งนี้รวย
คนละ10 ล้านนะแต่ไร่ชาเราอะเราจะทำส่งออกนะ
ได้เลย
เก็บร้านเก็บร้านไป
ไปไปไป ไปเก็บเงิน